เกมเดิมพันชีวิต ทุกการตัดสินใจในเกมนั้นจะส่งผลต่อชีวิตคุณ ฉากจบจะเป็นยังไง คุณเลือกเองได้ I wanna play game หากใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ เปลี่ยนสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าวันนี้ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือไปที่ siamks.com สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เราจะมาสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่โด่งดังที่มีภาคต่อถึง 8 ภาค ซึ่งเราเดินทางมาถึงภาคที่ 3 กับหนังที่มีชื่อว่า SAW 3 เกมต่อตัดตาย ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูภาคที่ 1 กับภาคที่ 2 ให้กลับไปดูภาคที่ 1 กับภาคที่ 2 ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะฟังภาคที่ 3 ไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจแก่นแท้ของเนื้อหาหนังเรื่องนี้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย และอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram สิ้นสุดคำพูดของ JIGSAW อเมนดาก็อธิบายเงื่อนไขที่จะเชื่อมโยงกับชีวิตของลินนั่นก็คือชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้จะมีความสัมพันธ์กับชีวิตของเธอ นั่นก็คือชายคนนี้ต้องเล่นเกมที่อแมนดาสร้างเอาไว้ ถ้าชายคนนี้สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ ลินก็จะรอดเหมือนกัน แต่ถ้าชายคนนี้ทำผิดกฎและตายลงในเกมที่อแมนดาสร้างเอาไว้ ชีวิตของลินก็จะตายตามผู้ชายคนนี้ด้วย ชายคนนี้ถูกขังเอาไว้ในลังไม้ ซึ่งมันอยู่บนที่สูง หลังจากที่ชายคนนี้ตื่นมาจากอาการสลบ เขาก็ร้องให้คนช่วย และดิ้นรนออกจากลังไม้ และในลังไม้นั้นเอง ผู้ชายคนนี้ก็ได้พบเจอกับเทปของ JIGSAW เมื่อเปิดฟัง JIGSAW ก็ได้พูดว่า สวัสดีเจฟ ชีวิตของคุณตกอับมานาน คุณโศกเศร้าจากคดีที่ลูกชายของคุณตาย หลังจากที่คุณเสียลูกชายของคุณ ชีวิตของคุณก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ตัวหนึ่ง ชีวิตที่เน่าเฟะใช้ชีวิตไปวันๆอย่างไร้ค่า และหลังจากจบเกมนี้ คุณจะรู้คำตอบของชีวิต อาหารมื้อแรกที่คุณได้กินหลังจากนี้มันจะอร่อยและพิเศษมากสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากเกมนี้ได้ ภรรยาของคุณก็จะขาดเสาหลักในการใช้ชีวิต ลูกของคุณจะกำพร้า ชีวิตของคุณจะเป็นยังไง คุณเลือกเองได้ ผมแค่ต้องการจะเล่นเกม เกมที่จะให้บทเรียนกับคุณกับความหมายของชีวิต และในตอนสุดท้าย คุณจะได้เผชิญหน้ากับบททดสอบที่สำคัญที่สุด ในระหว่างที่เจฟกำลังฟังคำอธิบาย เขาก็ใช้พละกำลังความเป็นชายของเขา ถีบลังไม้ จนลังไม้ที่ขังเขาอยู่ตกจากที่สูง และเขาก็ได้สลบไป ในระหว่างที่เขาสลบภาพความจำในสมองของเขาก็โผล่ออกมา นั่นก็คือเขาถือปืนอยู่ และพูดว่าไอ้บ้าที่ฆ่าลูกชายของฉัน อย่าขอร้องให้ใช้ไว้ชีวิตแก รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันคือครูที่จะสั่งสอนแกไอ้สารเลวไอ้คนบาป ซึ่งคนที่เจฟคุยอยู่นั่นก็คือภาพของเขาเองในกระจกที่อยู่ในห้องของลูกชาย และเจฟก็สังเกตเห็นว่าตุ๊กตาในห้องลูกชายของเขาหายไปตัวหนึ่ง เขาเลยขึ้นไปหาลูกสาวของเขาที่หลับอยู่บนห้อง และพูดกับลูกสาวว่ามันอยู่ไหน และหาข้าวของจากห้องลูกชายที่หายไป และในที่สุดเขาก็เจอสิ่งนั้น เขาได้เตือนกับลูกสาวไปว่ากี่ครั้งแล้วที่พ่อห้าม เมื่อไหร่ลูกจะจำลูกก็ตอบมาว่าลูกแค่อยากมีเพื่อนนอน ซึ่งเจฟก็ได้ห้ามเอาไว้ว่าห้ามแตะต้องของในห้องของดีแลนโอเคพ่อรักลูกนะ และพ่อจะหาเพื่อนมาใหม่ เพื่อนที่จะมานอนกับลูก แต่มันไม่ใช่ของของดีแลนจำเอาไว้ และเจฟก็หยิบตุ๊กตาของลูกชายกลับไปยังที่เดิม ทิ้งให้ลูกสาวนอนอยู่อย่างเศร้าๆ เจฟกลับไปที่ห้องของลูกชาย เพื่อไปนั่งระลึกถึงลูกชายอย่างโหยหา และลูกสาวก็เดินมาขอโทษเจฟ แต่เจฟก็ให้อภัยลูกสาว แล้วพูดกับลูกว่าลูกเข้าใจความรู้สึกพ่อใช่ไหมลูกรู้ไหมจะเป็นยังไงถ้าแม่เห็นพวกเราอยู่อย่างนี้ลูกไม่ได้ตอบอะไรบอกกับพ่อว่าหนูจะไปเตรียมตัวไปเรียนนะหลังจากที่ลูกเดินออกไปในห้องนั้นก็ยังมีคนอีกคนหนึ่งอยู่คนที่ใส่หน้ากากหมูคนคนนั้นเข้ามาหาเจฟและเจฟก็ตื่นมาอีกทียังสถานที่แห่งนี้เจฟตื่นมาจากอาการสลบและเดินสำรวจบริเวณที่เขาอยู่ในอาการที่โซซัดโซเซร่างกายอ่อนเพลียจากการกระแทกจนไปเจอกับกล้องที่ติดอยู่บนผนังทำให้เขารู้ว่ามีคนจ้องมองเขาอยู่และได้เจอกับหีบอันนึงวางอยู่ตรงหน้าในหีบนั้นมีภาพของเขาวางเอาไว้พร้อมกับกุญแจดอกหนึ่งเขาก็สงสัยว่ามันคืออะไรและทำการเดินต่อไปตัดภาพมาที่จอห์นเครเมอร์ตอนนี้หัวใจของเขาเต้นเร็วผิดจังหวะทำให้ลินต้องทำการรักษาจอร์จต้องการออกซิเจนจอร์จอ้วกออกมาอย่างรุนแรงลินขอให้อแมนดาช่วยจับตัวจอร์จและใส่หน้ากากให้เขาหายใจหลังจากนั้นลินก็เอายามาฉีดให้กับจอร์จจนจอร์จสงบลงตัดภาพมาที่เจฟตอนนี้เขาเดินมาถึงห้องห้องหนึ่งห้องที่อากาศเย็นเยือกติดลบเจฟก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพที่เปลือยกายและถูกพันธนาการเอาไว้ในห้องเย็นแห่งนี้เจฟหยิบกุญแจที่เขาได้มาจากตอนแรกพยายามไขกุญแจให้ผู้หญิงคนนั้นแต่มันก็ไขออกไม่ได้ผู้หญิงคนนั้นร้องให้เจฟช่วยเพราะเธอหนาวเย็นเยือกเต็มทีเจฟได้เจอกับเทปที่วางอยู่บนพื้นเขาได้เปิดฟังเทปเป็นเสียงของ JIGSAW JIGSAW อธิบายไปว่าหญิงที่อยู่ตรงหน้าของคุณนั่นก็คือพยานคนเดียวในเหตุการณ์ที่ลูกของคุณถูกรถชนแต่เธอนั้นทำสิ่งที่ผิดพลาดและทำให้คุณต้องเจ็บใจถึงวันนี้เธอไม่ยอมให้ปากคำกับตำรวจและไม่ได้บอกเบาะแสคนร้ายกับตำรวจเธอเพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าจนทำให้ลูกชายของคุณตายนี่เป็นโอกาสที่คุณจะล้างแค้นคุณจะช่วยผู้หญิงคนนี้หรือไม่คุณเลือกเองได้ผมจะหยิบยื่นโอกาสในการสะสางความแค้นของคุณคุณจะยืนมองผู้หญิงคนนี้ตายอย่างช้าๆอย่างทุกข์ทนทรมานหรือคุณจะช่วยเธอคุณเป็นผู้ที่เลือกในห้องนี้จะมีกุญแจอยู่ดอกหนึ่งมันอยู่ด้านหลังแท่งเหล็กที่ให้ความเย็นแต่คุณต้องพยายามหน่อยนะเพราะว่ามันเย็นจะเยือกออกมากๆสิ้นสุดคำพูดของ JIGSAW กลไกในห้องนี้ก็ได้ทำงานประตูก็ปิดลงทำให้เจฟไม่สามารถออกจากห้องนี้ได้และน้ำก็ได้พ่นเข้าหาหญิงคนนั้นทำให้หญิงคนนั้นหนาวและเย็นเยือกมากขึ้นเจฟได้ไปจ้องมองและครุ่นคิดว่าจะช่วยผู้หญิงคนนี้ดีไหมและผู้หญิงคนนั้นก็ขอร้องอ้อนวอนให้เจฟช่วยและเจฟก็ตัดสินใจว่าจะช่วยชีวิตผู้หญิงคนนี้เขาเอื้อมมือไปหยิบกุญแจแต่มันก็ไกลเกินไประยะของมือของเขาไม่ถึงและในเมื่อเขากลับมาหาผู้หญิงคนนั้นอีกทีผู้หญิงคนนั้นก็ถูกแช่แข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากน้ำที่พ่นเข้ามาหาเธอและอากาศในห้องนี้ทำให้ผู้หญิงคนนั้นเปรียบเสมือนรูปปั้นน้ำแข็งเจฟแตะไปที่หน้าของผู้หญิงคนนั้นทำให้น้ำแข็งร้าวและมีอากาศหายใจเจฟเหลือเวลาไม่มากก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์เขาเอื้อมมือไปหยิบกุญแจจนหน้าของเขาได้สัมผัสกับท่อนเหล็กที่เย็นเยือกและผิวหนังของเขาก็ติดอยู่กับท่อนเหล็กท่อนนั้นแต่มันก็ทำให้เขาหยิบกุญแจออกมาได้เขาดึงผิวหนังของเขาจากท่อนเหล็กท่อนนั้นยอมเสียสละผิวหนังเพื่อได้กุญแจแต่มันก็สายเกินไปผู้หญิงคนนั้นถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์เขาช่วยชีวิตผู้หญิงคนนั้นไว้ไม่ได้ตัดภาพที่คุณหมอลิ้น ได้สำรวจพื้นที่แห่งนี้และได้สังเกตอุปกรณ์มากมายที่จะใช้ในการต่อสู้แต่อแมนดาก็มาหาเธอบอกว่าเธอคิดจะสู้หรอฉันรู้นะเธอจ้องมองขวานอันนั้นอยู่นานและอแมนดาก็หยิบขวานอันนั้นมาให้เธออแมนดาบอกให้ลินฆ่าเธอและอธิบายไปว่าถ้าเธอฆ่าฉันเธอก็ไม่สามารถถอดเครื่องพัฒนาการจากคอได้ถึงเธอจะช่วยจอห์นได้สำเร็จแต่คนที่สามารถเอามันออกคือฉันเพราะว่าฉันสร้างมันขึ้นมาเองและจอร์จก็ไม่รู้วิธีในการเอาออกขั้นตอนในการเอาออกฉันเป็นคนเดียวที่รู้และถ้าเอาออกผิดวิธีมันก็จะตู้หลังจากนั้นหนังก็ได้แสดงภาพของอแมนดาที่ถูกทดสอบจากจอห์นเครเมอร์จากภาคแรกและภาคที่ 2 และทำให้เรารู้ว่าอแมนดาคือผู้สืบทอดเจตจำนงของ JIGSAW และทำภารกิจแทน JIGSAW มากมายและเหยื่อของเธอก็คือแมทธิวที่ติดกับดักก่อนหน้านี้และคุณตำรวจเคอรี่สาวคนนั้นก็คือเหยื่อของเธออีกเช่นกันตอนนี้ลินคิดได้ว่าการฆ่าอแมนดาไม่ได้ช่วยอะไรเธอเธอได้แต่รวบรวมอุปกรณ์เพื่อใช้ในการผ่าตัดจอห์นเครเมอร์และทำภารกิจของเธอให้สำเร็จตัดภาพมาที่เจฟเจฟเดินไปตามทางจนไปเจอกับห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งหน้าห้องนั้นก็มีตุ๊กตาของ JIGSAW วางไว้อยู่ซึ่งตุ๊กตาตัวนั้นก็ทำท่ากิริยาเหมือนลูกชายของเขาที่ประสบอุบัติเหตุคือขี่จักรยานสีแดงจักรยานลักษณะเดียวกันที่ลูกชายของเขาเล่นก่อนที่จะตายเจฟไม่ได้สนใจตุ๊กตานั้นรีบเข้ามายังห้องที่อยู่ตรงหน้าและเมื่อเขาเปิดประตูได้กลไกของห้องนี้ก็ได้ทำงานประตูนั้นได้ล็อกเขาเอาไว้ในห้องแห่งนี้ในห้องนั้นมีเสียงร้องให้เขาช่วยเสียงร้องดังออกมาจากบ่อที่อยู่ตรงหน้าเขาขึ้นไปยังนั้นบนเพื่อหาต้นเสียงของนั้นและเจฟก็ได้เห็นกับเครื่องเล่นเทปที่ห้อยอยู่ตรงหน้าเขาเลยดึงเทปนั้นออกมาและจ้องมองกับคนที่อยู่ด้านล่างเขาเปิดฟังเทปเทปนั้นก็เป็นเสียงของ JIGSAW JIGSAW ได้อธิบายว่าชายที่อยู่ตรงหน้าของคุณนั่นก็คือทนายที่ทำคดีลูกชายนายทนายที่ตัดสินโทษคนชั่วที่ฆ่าลูกชายคุณแค่จำคุก6 เดือนทั้งที่สามารถทำได้มากกว่านั้นนี่เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ผมมอบให้คุณโอกาสที่คุณจะได้ล้างแค้นให้กับทนายที่ให้บทเรียนกับคนร้ายได้ไม่มากพอคุณจะช่วยชีวิตเขาจ้องมองเขาทุกทนทรมานหรือจะช่วยชีวิตของเขาคุณเลือกเองได้มันขึ้นอยู่กับคุณนะเจฟวิธีช่วยชีวิตเขามันก็ง่ายมากผมมีกุญแจอยู่ในตู้แต่การที่จะได้กุญแจออกมานั้นคุณต้องสละของเล่นของลูกชายของคุณตุ๊กตาที่เปลี่ยนไปด้วยความทรงจำคุณต้องเผามันทิ้งเพื่อแลกกับกุญแจคุณจะเลือกอะไรล่ะระหว่างชีวิตทนายโง่ๆคนหนึ่งกับความทรงจำที่มีต่อลูกชายอันเป็นที่รักที่คุณรักษามันยาวนานถึง3 ปีจะหยิบกุญแจเพื่อช่วยทนายหรือจะจ้องมองเขาตายอย่างช้าๆสิ้นสุดเสียงของ JIGSAW กลไกของห้องนี้ก็ได้ทำงานใบมีดอันแหลมคมก็ได้หมุนและกลไกที่จะพาหมูเน่าๆที่เต็มไปด้วยหนอนเยอะแยะก็เริ่มเคลื่อนที่นำหมูมาหย่อนลงใส่ใบมีดหลังจากที่ใบมีดหั่นหมูเป็นชิ้นๆเศษซากของหมูนั้นก็จะลงมายังบ่อที่ทนายอยู่และมันก็จะท่วมตัวทนายจนทนายไม่มีอากาศหายใจกลไกของห้องนี้ก็ได้ทำงานอย่างเรื่อยๆเจฟลังเลที่จะช่วยเพราะเขาก็เจ็บแค้นจากการตัดสินของทนายเจฟคิดว่าคนที่ฆ่าลูกชายของเขาควรได้รับบทที่หนักมากกว่านี้มากกว่าการจำคุกแค่6 เดือนเขาสมควรที่จะตายสมควรที่จะถูกประหารแต่ทนายตัดสินแค่จำคุกแค่6 เดือนและปรับไม่กี่บาทเจฟได้จ้องมองทนายคนนั้นอย่างสะใจ หมูแต่ละตัวก็ผ่านเครื่องบดและไหลลงมายังบ่อที่ทนายอยู่ เจฟหลงผิดที่ภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เขาทำมันถูก แต่ทนายก็ขอร้องให้เขาช่วย ทนายได้พูดออกมาว่า ผมตัดสินคดีของลูกคุณอย่างยุติธรรม คนที่ขับรถชนลูกคุณ เขาไม่ได้ขับรถเกินความเร็ว เขาไม่ได้เมา เขาขับรถอย่างมีสติ และเขาก็ยอมรับความผิดในการที่ขับรถชนลูกคุณ ลูกคุณเป็นฝ่ายที่เขามาตัดหน้ารถของเขาเอง ถึงผมจะตายก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ลูกชายของคุณไม่ได้ฟื้นออกมา เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ เราเป็นคนกำหนดปัจจุบันที่มีผลต่ออนาคตนะเจฟ ช่วยผมเถอะ ผมขอร้อง คำพูดนั้นทำให้เจฟเริ่มเปลี่ยนใจ เจฟเดินลงไปที่ตู้ที่เก็บตุ๊กตาของเขาพร้อมกับกุญแจ เขาพยายามทุบตู้เพื่อหยิบกุญแจออกมา แต่มันก็ไม่สำเร็จ เขาเริ่มลังเลว่าจะช่วยทนายดีไหม เขาจะยอมเสียสละตุ๊กตาอันเป็นที่รักของลูกชายไหม และเขาก็กดปุ่ม ตู้ที่อยู่ตรงหน้า จนไฟเผาตุ๊กตาของลูกชายมอดไหม้ และในที่สุดกุญแจมันก็หล่นลงมา เจฟรีบหยิบกุญแจและเดินลงไปที่บ่อเพื่อช่วยทนาย บ่อที่เต็มไปด้วยหมูที่เน่าเฟะและเครื่องในมากมายที่น่าสะอิดสะเอียน เขาเดินลงไปและไขกุญแจและสามารถช่วยทนายได้อย่างทันท่วงที หลังจากนั้นอแมนดาก็ได้มารายงานความคืบหน้าให้กับจอห์นฟัง ในเวลาเดียวกันคุณหมอลินก็เตรียมที่จะทำการผ่าตัดเพื่อเอาเลือดที่คั่งอยู่ในหัวของจอห์นออกมาและยื้อชีวิตจอห์นเอาไว้ให้ได้นานมากที่สุด ลินได้ใช้มีดผ่าผิวหนังหัวของจอห์น หลังจากนั้นก็ใช้สว่านเจาะม้างกะโหลกของจอห์นและใช้ใบเลื่อยเพื่อเปิดกะโหลกของจอห์นซึ่งจอห์นเองก็ยังมีสติครบ เพราะว่าการผ่าตัดอย่างนี้ไม่สามารถใช้ยาสลบกับคนไข้ได้ คนไข้ต้องอยู่ในอาการที่มีสติ เพื่อง่ายในการดูอาการของคนไข้ เล่นที่สุดเลือดมากมายก็ได้ไหลออกมาจากหัวสมองของจอห์น ลินสามารถผ่าตัดได้ แต่ในระหว่างนั้นเอง จอห์นร่างกายของเขาก็เริ่มชักกระตุก ชีพจรเต้นช้าลง เป็นผลจากการที่เลือดไหลออกมามากเกินไป ลินพยายามเรียกจอห์นเพื่อให้จอห์นคืนสติ แต่จอห์นนั้นไม่ได้ตอบอะไรกับหมอ ชีพจรของเขาเต้นช้าลงช้าลง และเขาก็ได้เห็นภาพที่เขานึกถึงมาโดยตลอด ภาพของคนรักที่อยู่ในสวนสาธารณะ ภาพแห่งความทรงจำที่เขามีอยู่ ภาพก่อนที่เขาจะกลายเป็น JIGSAW ฆาตกรต่อเนื่อง เขาบอกรักกับผู้หญิงคนนั้น ฉันรักเธอ แต่ในความจริง จอห์นกำลังบอกรักกับลิน ภาพนั้นทำให้อแมนดาเริ่มรู้สึกโมโห เพราะว่าจอห์นไม่เคยบอกรักเธอมาก่อน อแมนดาเธอคิดกับจอห์นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน แต่เธอก็ไม่ได้แสดงอาการอะไร หลังจากนั้นอแมนดาก็เดินออกไปจากห้องผ่าตัด ตัดภาพมาที่คุณหมอลิน หลังจากที่เธอทำการผ่าตัดได้สำเร็จ เธอก็หยิบแหวนมั่นขึ้นมาใส่ และนึกถึงสามีอันเป็นที่รัก ในจังหวะเดียวกันนั้นอแมนดาก็เข้ามาหาจอห์นและโอบกอดจอห์นด้วยความโหยหาและความรักห่วงใย แต่คุณหมอก็ได้บอกเอาไว้ว่าออกห่างจากตัวเขา การกระทำนั้นทำให้เขาหายใจไม่สะดวก และเขาอาจจะเกิดอาการโคม่าได้คำพูดของหมอทำให้อแมนดาเริ่มโมโห และวิ่งเข้าไปหาตัวหมอ บีบคอของหมอ และทำการหยิบปืนออกมา แต่จอร์จที่เห็นก็ได้ห้ามอแมนดาเอาไว้ บอกกับอแมนดาว่าหยุดนะอแมนดา เธอทำนอกเหนือจากกฎเกมของเรา คนที่จะตายจากเกมนั้นเราไม่ใช่คนฆ่า การตายของพวกเขาขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขา เราไม่สามารถหยิบยื่นความตายให้กับเขาได้ เกมของเราแค่ให้ตัวเลือกในการตายหรือมีชีวิตรอดเท่านั้น เธอกำลังทำผิดกฎนะอแมนดา คำพูดของจอห์นทำให้อแมนด้าเย็นลงและเดินออกไปจากห้อง จอห์นได้พูดกับลินว่าอแมนด้าเธอเป็นคนแกร่ง เธอเป็นคนที่มีความสามารถ แต่จุดอ่อนของเธอก็คือความหวั่นไหวของเธอ เธอไม่ค่อยยอมปล่อยให้คนเล่นเกมมีชีวิตรอด ทั้งๆที่เขาสามารถเล่นเกมได้สำเร็จ ตัดภาพมาที่เจฟ เจฟกับทนาย เดินทางจนมาเจอห้องอีกห้องหนึ่ง เมื่อเข้ามาในห้อง เจฟก็เห็นชายคนหนึ่งที่ถูกพันธนาการเอาไว้ทั้งตัว ทั้งหัวขาและแขนอยู่บนกลไกอะไรบางอย่าง และตรงคอของเขาก็ห้อยเทปเอาไว้อยู่ ซึ่งเจฟจำผู้ชายคนนี้ได้ดี เจฟหยิบเครื่องเล่นเทปและเปิดฟัง เป็นคำพูดของจอห์น จอห์นได้บอกว่า เป็นไงบ้างเจฟ คุณคงรู้จักชายคนนี้ ชายผิวดำที่มีชื่อว่าทิโมธียัง คนที่ขับรถชนลูกชายของคุณ นี่เป็นโอกาสอีกครั้งที่ผมให้คุณ โอกาสที่คุณจะได้สะสางความแค้นในจิตใจ เกมมันง่ายมาก หลังจากสิ้นสุดคำพูดของผม กลไกที่พัฒนาการชายคนนี้เอาไว้ก็จะทำงาน กลไกที่จะบิดร่างกายของคนที่ถูกพัฒนาการเอาไว้จนตาย แต่ผมก็มีหนทางที่จะช่วยเขาเอาไว้ได้ นั่นก็คือในห้องนี้จะมีกุญแจอยู่ แต่กุญแจนั้นถูกเชื่อมอยู่กับกลไกของปืน ถ้าคุณดึงกุญแจออกมา ปืนก็จะลั่นไกใส่คุณ คนที่ดึงจะต้องตาย คุณจะยอมแลกชีวิตเพื่อช่วยคนที่คุณเกลียดมากที่สุดหรือไม่ คุณเลือกเองได้ สิ้นสุดคำพูดของจอห์น กลไกของเครื่องบิดมนุษย์ก็ทำงาน มันเริ่มบิดมือขวาของทิโมธีอย่างช้าๆ ทิโมธีก็กรีดร้องอย่างโหยหวนและทรมาน และในที่สุดมือขวาของเขาก็หัก ในส่วนของทนายที่เห็นเหตุการณ์ เขาก็พยายามจะหาวิธีจะหยิบกุญแจออกมาอย่างปลอดภัย แต่มันก็ไม่สามารถเอาออกมาได้ ทนายเองก็เป็นห่วงชีวิตของตนเองมากเหมือนกัน ทนายได้แต่ขอร้องอ้อนวอนให้เจฟช่วยเขา จนตอนนี้เจฟเริ่มลังเลว่าจะช่วยชีวิตเขาดีหรือไม่ เพราะว่าทิโมธียังเองก็เป็นเด็กที่ไร้เดียงสาไร้ประสบการณ์ในการขับรถ ถ้าเขาช่วยชีวิตของทิโมธียังได้ เขาก็สามารถละทิ้งความแค้นในจิตใจของเขาได้เช่นกัน เจฟได้จ้องมองไปที่ปืนและสังเกตกลไกของปืน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะสามารถเอากุญแจออกมาโดยที่ปืนไม่ลั่น แต่ตอนนี้ทิโมธียังก็โอดร้องด้วยความเจ็บปวด เพราะว่าเครื่องบิดมนุษย์กำลังบิดขาของเขาอย่างช้าๆจนกระดูกขาของเขาแตก ตอนนี้ขาข้างขวาของทิโมธียังได้แตกสลายและไม่สามารถใช้การได้แล้ว เจฟที่เห็นก็ตัดสินใจที่จะดึงกุญแจออกมาโดยไม่คิดชีวิต ในจังหวะที่ปืนลั่นนั้น เจฟได้เอียงคอของตนเองจนทำให้หลบกระสุนได้ แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเจฟไม่ได้บอกทนายว่าจะดึงกุญแจออกมา ทนายที่ไม่ทันระวังตัวยืนอยู่ด้านหลังของเจฟก็โดนกระสุนปืนอย่างจังจนทนายเสียชีวิตไป จากกระสุนที่พุ่งใส่หน้าของทนาย ในระหว่างที่เจฟนั้นดึงกุญแจกลไกของเครื่องบิดมนุษย์มันก็ยังทำงานต่อไปเรื่อยๆ ขาซ้ายของทิโมธียังนั้นถูกหักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงมือซ้ายของเขาด้วย และในตอนนี้ก็ถึงคิวของทิโมธียังที่จะถูกหัก เจฟได้รีบวิ่งเข้ามาช่วยทิโมธียังพยายามมองหาว่ากุญแจนี้จะไขอะไรได้บ้าง เขาพยายามมองหารูเสียบกุญแจ มองหารอบตัวของทิโมธียังแต่มันก็ไม่เจอและในท้ายที่สุดนั้นเขาก็ไม่สามารถช่วยทิโมธียังได้ทันท่วงทีทิโมธียังถูกหักคอและตายลงเจฟได้แต่ร้องไห้กับการกระทำของตนเองร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเพราะเขาไม่สามารถช่วยทิโมธียังไว้ได้ตัดภาพมาที่จอห์นเครเมอร์ตอนนี้จอห์นอาการทรงตัวสามารถพูดคุยกับคุณหมอได้จอห์นเลยพูดคุยกับคุณหมอว่าคุณทำได้ดีมากตอนนี้ชีวิตของผมปลอดภัยแล้วรวมถึงชีวิตของคุณด้วยนี่เป็นชีวิตใหม่ของคุณเป็นโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาชีวิตของตนเองสามีอันเป็นที่รักรวมถึงกลับไปเลี้ยงดูลูกสาวของคุณที่กำลังรอคอยคุณอยู่จอห์นจับมือของคุณหมอลิ้นและให้กำลังใจเธอแต่ในจังหวะเดียวกันนั้นอแมนดาก็บุกเข้ามาที่ห้องและหยิบปืนขึ้นมาชี้ปลายกระบอกปืนไปที่คุณหมอของลินบอกว่าแกไม่สมควรรอดแกไม่สมควรมีชีวิตอยู่เกมนี้ฉันเป็นคนสร้างฉันเป็นคนกำหนดแต่จอห์นก็ได้ห้ามเอาไว้จอห์นได้พูดออกมาว่าอแมนดาถึงเธอจะมีปืนแต่คุณหมอลิ้นต่างหากที่กุมชีวิตของเธอเอาไว้คุณหมอลิ้นคือกุญแจสำหรับเกมนี้หน้าที่ของคุณหมอนั้นไม่ใช่แค่ช่วยเหลือฉันแต่มันจะช่วยชีวิตเธอด้วยในอนาคตแต่อแมนดาก็ไม่ได้ฟังอแมนดาตะโกนออกมาว่าเธอไม่สมควรมีชีวิตอยู่คนที่เล่นเกมนี้สมควรตายทั้งหมดจอห์นก็พูดออกมาว่ารวมถึงแมทธิวด้วยใช่ไหมอแมนดาก็บอกว่าใช่ทั้งที่ฉันให้โอกาสแมทธิวในการมีชีวิตรอดแมทธิวสามารถเอาชนะเกมที่ฉันสร้างได้ฉันแค่พยายามจะไปพูดคุยกับเขาและให้กำลังใจเขาแต่เขากลับตบตีฉันเขายังเป็นคนเดิมเขายังเป็นตำรวจชั่วคนเดิมถึงเขาจะเล่นเกมได้สำเร็จแต่เขาก็ไม่ได้รับบทเรียนอะไรเลยเขายังเป็นตำรวจคนเดิมที่จับฉันที่ทรมานฉันที่ตบตีฉันเขาพยายามจะเอาชีวิตฉันทั้งที่ฉันจะไปช่วยเขาแท้ๆและในวันนั้นเองฉันก็นึกขึ้นได้ว่าเกมที่ฉันสร้างขึ้นนั้นมีสำหรับคนชั่วคนบาปเท่านั้นไม่มีใครออกจากเกมนี้ได้ไม่มีใครมีชีวิตรอดออกจากเกมที่ฉันสร้างได้ทั้งตำรวจแมทธิวตำรวจสาวอีกคนที่เป็นคู่หูกับแมทธิวเธอสามารถเอาชนะเกมที่ฉันสร้างได้แต่ฉันก็เดินไปหาเธอเพื่อถ่วงเวลาเธอทำให้เธอตายในที่สุดและคุณหมอก็เช่นกันถึงคุณหมอจะเอาชนะเกมของฉันได้แต่ฉันก็จะฆ่าเธออยู่ดีจอห์นเลยส่วนอแมนด้าออกไปว่าเราสร้างเกมเพื่อให้โอกาสคนเราสร้างเกมเพื่อหยิบยื่นชีวิตใหม่ให้กับเขาเราไม่ได้หยิบยื่นความตายให้กับใครเราแค่ให้โอกาสในการมีชีวิตใหม่เราแค่ให้โอกาสในการพัฒนาตนเองเราแค่ให้โอกาสให้เขามีชีวิตรอดต่อไปทำให้วันพรุ่งนี้ของคนที่เล่นเกมนั้นสดใสมากกว่าเดิมลมหายใจนั้นจะย้ำเตือนให้กับคนที่เล่นเกมว่ามันสำคัญมากแค่ไหนเธอทำผิดกฎนะอแมนดากฎของเกมที่ฉันสร้างขึ้นถ้าเธอลั่นไกสรรหาคุณหมอลิ้นชีวิตของเธอต่อไปข้างหน้ามันก็จะไม่ดีมากเท่าไหร่นะฉันขอเตือนเธอคุณหมอลิ้นคุณกุญแจสำคัญสำหรับเกมนี้ตัดภาพมาที่เจฟหลังจากที่เจฟออกมาจากห้องที่ทนายกับทิโมธียังตายอยู่ในนั้นเขาก็ได้เจอกับปืนที่วางอยู่ตรงหน้าพร้อมกับเศษรูปภาพเป็นรูปภาพของภรรยาของเขาภรรยาของเขาก็คือคุณหมอลินเขานึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้เขาได้เจอกับกระสุนพร้อมกับกุญแจหนึ่งดอกเขาทำการประกอบปืนใส่กระสุนนัดเดียวที่เขามีอยู่และใช้กุญแจที่เขาได้ตอนแรกไขประตูออกมาและเดินมาที่ห้องที่มีผู้คนอยู่3คนนั่นก็คือลินอแมนดา และจอห์นเครเมอร์ เจฟย่องมาจนเห็นภรรยาของตนกำลังถูกปืนจี้จากอแมนดาในจังหวะเดียวกันเองอแมนดาก็ลั่นไกใส่คุณหมอและเจฟเองก็ยิงปืนไปที่อแมนดาจนทำให้อแมนดาล้มลงหลังจากนั้นเจฟก็เดินไปที่คุณหมอลินและพูดคุยกับภรรยาของตนบอกว่าขอโทษขอโทษที่ผมมาช้าไปหนังได้แสดงให้เห็นว่าคนที่คุณหมออยู่ตอนแรกนั้นไม่ใช่สามีของตนเองนั่นคือชู้ของเธอสามีที่แท้จริงของคุณหมอก็คือเจฟนั่นเองและตอนนี้คุณหมอลินก็อยู่ในอาการที่ร่อแร่จากบาดแผลที่อแมนด้ายิงเธอจอห์นก็พูดกับเจฟว่าคุณสามารถผ่านบททดสอบของผมได้สิ่งที่อแมนด้าไม่รู้นั่นก็คือเจฟกับคุณหมอเป็นสามีภรรยากันผมก็บอกอแมนด้าไปแล้วว่าคุณหมอเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเกมนี้ผมได้รับอแมนด้าเป็นผู้สืบทอดเจตจำนงของผมแต่เธอนั้นทำผิดกติกาเธอฆ่าทุกคนที่เข้ามาเล่นเกมทั้งที่คนเหล่านั้นได้รับโอกาสใหม่สำหรับการมีชีวิตและนี่ก็เป็นเกมที่ผมสร้างเอาไว้สำหรับอแมนด้าเกมที่จะตัดสินชีวิตอแมนด้าว่าสามารถจะอยู่ต่อไปได้หรือไม่และในที่สุดเธอก็ตายแต่ตอนนี้เองเจฟไม่ได้สนใจคำพูดของจอห์นเครเมอร์เป็นอย่างใดเขาสนใจแต่ภรรยาของตนเองที่อยู่ในอาการร่อแร่เขาตัดสินใจเดินไปหาจอห์นจอห์นก็บอกว่านี่จะเป็นโอกาสที่คุณจะได้ล้างแค้นอีกครั้งนะคุณจะเลือกฆ่าชีวิตผมหรือคุณจะไปช่วยภรรยาของตนเองเจฟหยิบใบมีดที่อยู่แถวนั้นเพื่อจะมาสังหารจอห์นเครเมอร์แต่เขาก็ตัดสินใจวางใบมีดลงและบอกกับจอห์นไปว่าผมให้อภัยคุณแต่หลังจากสิ้นสุดคำว่าผมให้อภัยคุณเขาก็ได้หยิบอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือใบเลื่อยกลเจฟให้อภัยจอห์นก็จริงแต่เขาก็ยังเหลือความแค้นในจิตใจเขากำลังจะสังหารจอห์นเครเมอร์โดยไม่สนใจคำห้ามของภรรยาเพราะว่าภรรยาเองก็รู้ตัวดีว่าถ้าจอห์นเครเมอร์ตายเธอเองก็ต้องตายด้วยเหมือนกันแต่เธอนั้นไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพูดห้ามสามีของตนเองและในที่สุดเจฟก็ใช้ใบเลื่อยปาดคอจอห์นเครเมอร์จนเสียชีวิตจอห์นเครเมอร์ที่อยู่ในอาการร่อแร่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจเขาก็ได้เอื้อมมือหยิบเทปที่เขาซ่อนอยู่กับตัวมาโดยตลอดเขาเปิดเทปนั้นเป็นคำพูดที่เขาอัดเอาไว้นั่นก็คือเป็นประโยคที่ว่าถ้าคุณได้ฟังเทปนี้แสดงว่าคุณเลือกทางที่ผิดคุณเลือกที่จะสังหารผมโดยที่ไม่ได้ละทิ้งความแค้นภายในจิตใจเพราะว่าผมเป็นคนเดียวที่รู้ว่าลูกสาวของคุณอยู่ไหนผมเป็นคนที่กุมชะตาเกมนี้ไม่ใช่คุณถึงคุณจะมีอาวุธอยู่ในมือแต่อาวุธของผมนั้นมีอานุภาพมากกว่าคุณนั่นก็คือที่ซ่อนของลูกคุณถ้าคุณไม่สามารถช่วยเหลือลูกสาวได้ในเวลาที่ผมกำหนดลูกสาวของคุณก็จะต้องตายเจฟที่รู้ว่าจอห์นเคเมอร์จับตัวลูกสาวของเขาเอาไว้เขาก็ได้กรีดร้องและร้องไห้ออกมาเพราะว่าตอนนี้จอห์นเคเมอร์ไม่สามารถพูดที่อยู่ออกมาได้เขาได้แต่ร้องไห้ไม่มีหนทางที่จะช่วยเหลือลูกสาวสิ้นสุดลมหายใจของจอห์นเคเมอร์ระเบิดที่คอของภรรยาของเขาก็ได้ระเบิดตูมตอนนี้เจฟเหลือเพียงตัวคนเดียวและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.2 เต็ม 10 คะแนน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ